สวัสดีครับ เรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มา นำเสนอตัวอย่างแบบทดสอบคณิตศาสตร์เรื่องการบวกการลบการคูณและการหารทศนิยมนะครับของน้องๆชั้นป .5 นะครับไปดูตัวอย่างแบบทดสอบกันเลยนะครับคำสั่งจงเลือกคำตอบ ที่ ถูกต้องที่สุด นะครับขออภัยนะจงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะครับเป็นคำตอบที่ซ้ำซ้อนกัน ข้อที่ 1 ข้อใดมีค่าเท่ากับ 13.58 บวกกับ 11.23 นะครับ ในคลิปนี้จะมาอธิบายวิธีการ ในการหาคำตอบโดยที่ ตัดตัวเลือก ที่ไม่น่าจะใช่ทิ้งนะครับเพื่อความรวดเร็วและจะขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะครับเพื่อประกอบ ในคลิปนี้เพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับในการเฉลย ตัวอย่างแบบทดสอบตัวนี้นะครับในโจทย์เราเขาถามว่าข้อใดมีค่าเท่ากับ 13.58 บวก 11.23 เราไปดูตำแหน่งสุดท้ายขวามือสุดนะครับเราจะพบว่าถ้าเวลานำทศนิยมมาบวกกันนะครับการบวกทศนิยมจะต้องทำให้ตำแหน่งทศนิยมตรงกันนะครับตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่ 1 บวกกับตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 บวกกับตำแหน่งที่ 2 การหารอาการลบก็เช่นเดียวกันนะครับขออภัยบวกและลบทั้งบวกและลบทศนิยมต้องตั้งตำแหน่งทศนิยมให้ตรงกันย้ำนะครับย้ำกับเด็กๆอย่าลืมประเด็นสำคัญเพื่อให้ได้คำตอบที่ถูกต้องจะต้องตั้งตำแหน่งทศนิยมให้ตรงกันนะครับแม้ว่าตัวหนึ่งจะมี3ตำแหน่งตัวหนึ่งจะมี2ตำแหน่งก็ตามเราทำตำแหน่งทศนิยมให้มันตรงกันก่อนถ้าตัวที่มี2ตำแหน่งยังไม่ครบ3ตำแหน่งเราก็เติมเลข0เข้าไปข้างหลังนั่นเองนะครับก็จะทำให้มันมีตำแหน่งทศนิยมเท่ากันนะครับซึ่งในข้อนี้เราจะพบว่าตำแหน่งที่2บวกกันคือเลข8กับเลข3บวกกันได้11นะครับแสดงว่า มันจะมีค่าหลัก ตำแหน่งที่2นะครับจะมีตัวเลขในตำแหน่งที่2ในคำตอบนี้คือมีค่าเป็น1เพราะนั้นเราก็มาดูว่าตัวในข้อกอไก่ถึงงองูเนี่ยตัวไหนที่หลักที่2ทศนิยมตำแหน่งที่2เป็นเลข1นะครับข้อที่1หลักทศนิยมตำแหน่งที่2คือเลข7กับเลข6 7ลบ6เหลือ1อ่ะข้อกอไก่น่าใช่ข้อขอไข่5กับ2 5ลบ2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น3ไม่ใช่แน่นอนเพราะนั้นตัดข้อขอไข่ทิ้งข้อควาย9ลบ8เหลือ1ข้อควายก็น่าใช่ งองู3ลบ7ไม่ได้นะครับไปยืมมาก็จะเป็น13ลบ7ก็จะเหลือ6เพราะนั้นงองูก็ตัดทิ้งก็จะเหลือข้อพิจารณา2ข้อคือกอไก่กับคอควายนะครับอย่างที่บอกขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขเพื่อความรวดเร็วนะครับไปดูกอไก่กันก่อนนะครับ 17 ลบด้วย 38.36 เท่ากับ 24.81 อ่ะดูโจทย์ก่อนนะครับลืมไปโจทย์ 13.58 มันต้องดูโจทย์ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะเขาถามว่าข้อใดมีค่าเท่ากับตัวนี้บวกกัน 13.58 บวกกับ 11.223 นะครับเท่ากับ 24.81 เมื่อกี้กอไก่ได้เท่าไหร่นะครับ 63.17 ลบด้วย 38.36 เท่ากับ 24.81 เพราะนั้นข้อที่ 1 ตอบข้อ กอไก่นะครับข้อที่ 2 ข้อใดมีผลลัพธ์ต่างจากข้ออื่น นะครับ เป็นบวกทั้งหมดนะครับเราก็มาดู การบวกไล่ไปทีละตัว0บวกกับ3ได้3 9บวกกับ6 9 6ขอไป6บวกกับ5ได้11มันเป็น1 8บวกกับ3ได้11มันเป็น1 4บวกกับ7มันเป็น11ได้1เพราะนั้นข้อนี้ถ้าไปอย่างรวดเร็วนะครับเด็กๆอาจจะใช้เครื่องคิดเลขบวกดูก็ได้นะครับอ่ะเราไปดูทีละข้อก็ได้แต่ข้อนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นข้อกอไก่นะครับเพราะ0บวก3มันได้3 6บวก5เป็น11 8บวก3ก็เป็น11 4บวก7ก็เป็น11แต่ว่าจะจริงไหมเดี๋ยวจะว่า Kru_ต่ายพาเดานะครับเพราะนั้นใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ ดังนี้ข้อกอไก่ก่อนนะครับ 18.80 บวก 16.23 เป็น 35.03 นะครับข้อขอไข่ 18.96 บวก 16.85 35.81 19.28 บวก 16.53 35.81 22.94 บวก 12.87 35.81 เพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ เพราะนั้นตอบข้อกอไก่นะครับข้อที่ 3 ข้อความใดถูกต้องก็ค่าประมาณของ 66.35 คือ 6.3 ใช่ไหมครับ มันเป็น 5 เพราะนั้นมันต้องปัดขึ้นตำแหน่งที่ 2 ปัดขึ้นนะครับทศนิยม 1 ตำแหน่งตัวนี้ก็จะถูกปัดจาก 3 ขึ้นไปเป็น 4 เพราะนั้นกอไก่ไม่ถูกขอไข่ค่าประมาณของ 1.73 คือ 1.8 ใช่ไหมครับ ตำแหน่งนี้คือเลข 3 น้อยกว่า 5 ก็ปัดทิ้งก็จะเหลือประมาณ 1.7 เพราะนั้นข้อนี้ก็ไม่ถูกค่าประมาณของ 11.63 คือ 11.6 นะครับน้อยกว่า 5 ตำแหน่งที่ 2 น้อยกว่า 5 ปัดทิ้งเพราะนั้นก็เหลือ 11.6 ถูกต้องงองูค่าประมาณของ 7.63 คือ 7.7 หลักที่2ตำแหน่งที่ 2 ก็เลข 3 น้อยกว่า 5 ปัดทิ้งก็จะเหลือประมาณ 7.6 นะครับเพราะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ คอควาย ตัวเล็กไปไหมครับเดี๋ยวถ้ายังไงขยายเพิ่มขึ้นแล้วกันเพื่อจะได้เห็นชัดๆหน่อยนะครับข้อที่ 5.671 ปัดเศษเป็นจำนวนเต็มได้เท่ากับจำนวนใดปัดเป็นจำนวนเต็มนะครับ6มันมากกว่า5เพราะนั้นปัดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้จาก15ก็ประมาณ16นะครับเพราะ 15.67 เกิน 15.5 ไปแล้วนะครับเพราะนั้นก็ประมาณ16ข้อที่5 18ส่วน5มีค่าเท่ากับจำนวนใดนะครับ18ส่วน5เป็นเศษเกินเราก็ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับซึ่งเราก็จะได้ว่า5คูณอะไรเป็น18นะครับ5 3 15เหลือเศษอยู่3เพราะนั้นก็จะได้3เศษ3ส่วน5นะครับ3เศษ3ส่วน5 3ส่วน5ทำให้เป็นทศนิยมนะครับเราก็หาตัวมาคูณ นะครับมันเป็น3เศษ3ส่วน5นะครับเราก็หาตัวมาคูณ5ให้เป็น10ก็คือ2นะครับ2มาคูณ5ก็เอา2มาคูณ3ข้างบนด้วยนะครับมันก็จะเป็น3 2เป็น6 5 2เป็น10นะครับคือ6ส่วน10ก็คือ 0.6 นะครับ6ส่วน10คือ 0.6 อะไรก็ตามส่วน10จะทำให้เป็นทศนิยมก็จะได้ทศนิยม1ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นข้างบน6ส่วน10นะครับก็เขียนเลข6ไว้แล้วก็นับทศนิยมมา1ตำแหน่งแล้วก็ใส่จุดมันก็เลยเป็นจุด6นะครับจำนวนเต็มคือ3กับจุด6ก็ต้องตอบข้ององูนะครับ ข้อที่6 20ส่วน8มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ20ส่วน8เป็นเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้8เท่าไหร่ได้20ครับ8 2 16เหลือ4ส่วน8ใช่ไหมครับ ก็จะได้2เศษ4ส่วน8 2เศษ4ส่วน8นะครับ4กับ8ตัดทอนกันก็4 1เป็น4 4 2เป็น8 1ส่วน2คือเท่าไหร่ครับ1ส่วน2ก็คือ 0.5 1ส่วน2คือครึ่งหนึ่งก็คือ 0.5 นะครับ2กับ 0.5 ก็เป็น 2.5 เพราะนั้นข้อที่6ตอบขอไข่ข้อ7ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง นะครับอ่ะเขามี จำนวนลบกันอยู่แล้วก็มีคำตอบมาให้ไปดูซิว่าข้อไหนข้อที่1นะครับ 16.53 ลบ 7.51 เท่ากับ 9.02 ถูกไหมครับแสดงว่าข้อนี้ไม่ถูกข้อขอไข่ 52.18 ลบ 19.23 เท่ากับ 32.95 ถูกไหมครับไม่ถูกข้อต่อไป 39.57 ลบ 21.69 เท่ากับ 17.88 ถูกไหมครับถูกนะครับไปดูงองูก่อนเพื่อความชัวร์ 38.54 ลบ 12.95 เท่ากับ 25.59 ไม่ถูกเพราะนั้นข้อที่ถูกคือข้อ คอควายนะครับข้อที่8 19.5 22 บวก 16.25 กับ 11.85 บวก 19.82 มีผลลัพธ์ต่างกันเท่าไหร่ เราก็มาหาแต่ละตัวนะครับแล้วก็เอาค่าผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าลบด้วยผลลัพธ์ที่ได้น้อยกว่านะครับเพราะเขาถามหาผลต่าง อันดับแรก 19.22 บวก 16.25 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 35.47 กับ 11.85 บวก 19.82 ได้ 31.67 ต่างกันเท่าไหร่ครับ 35.47 กับ 31.67 ก็เอา 35.47 ลบ 31.67 นะครับ 35.47 ลบ 31.67 35.47 ลบ 31.67 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ ต่างกันอยู่ 3.8 เพราะฉะนั้นข้อที่ 8 ตอบขอไข่ ข้อ 9 นะครับ 8.62 คูณ 1.5 มีค่าเท่ากับจำนวนใด 8.62 คูณ 1.5 เวลาเด็กๆทำเด็กๆก็ตั้งคูณกันนะครับ การคูณจะต่างกับบวกกับลบนะครับ การคูณทศนิยมจะต่างกับบวกกับลบ ก็คือไม่จำเป็นต้องตั้งตำแหน่งทศนิยมให้ตรงกัน อันนี้ก็เพิ่มเติมให้นะครับ เวลาเด็กๆไปทำเด็กๆก็เอามาคูณกันในเศษกระดาษนั่นแหละครับ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วในคลิปนี้ Kru_ต่ายก็เลยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ได้ 12.93 เพราะนั้นตอบข้อไหนครับ ข้อขอไข่ 39 ข้ององู 93 เพราะนั้นตอบข้ององู 12.93 ข้อที่ 10 นะครับ
ขอไปข้างนอกก่อนนะ
2.24 หาร 0.4 มีค่าเท่ากับจำนวนใด 2.24 หารด้วย 0.4 มีค่าเท่ากับ 5.6 ตอบข้อขอไข่นะครับ ข้อ 11 ส้มหนักผลละ 0.62 กิโลกรัม สมอหนักผลละ 1.2 กิโลกรัม มีส้มอยู่ 3 ผลและส้มโอ โอ้นี่ส้มโอนะครับ ขออภัยพิมพ์ตกอยู่ 5 ผล น้ำหนักผลไม้ทั้งหมด ทุกชนิดรวมกันเท่ากับข้อใดนะครับ อันนี้มีอยู่ 3 อันนี้มีอยู่ 5 ก็เอา 0.62 คูณ 3 บวกกับ 1.2 คูณ 5 นะครับ 0.62 คูณ 3 ได้ 1.8 และ 1.2 คูณ 5 ได้ 6 นะครับ บวกกับเมื่อกี้นะครับ 0.62 คูณ 3 คือเท่าไหร่นะครับ คือ 1.86 ก็บวก 1.86 ก็จะเท่ากับ 7.86 ข้ององู ข้อ 12 มานะจ่ายเงินซื้อจ่ายค่าภาษี 173.51 บาท ปรากฏว่าต้องจ่ายเพิ่มอีก 117.62 บาท มานะต้องจ่ายภาษีกี่บาทก็เอา 2 ตัวนี้มาบวกกันนะครับ ก็จะได้ 173.51 บวกกับ 117.62 นะครับ คือ 291.13 ตอบข้อคอควาย ข้อ 13 ในวงเล็บ1 12.85 บวกกับ 7.15 นะครับ วงเล็บปิดคูณกับ 1.2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เวลาเราหาคำตอบเราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะครับ ก็จะได้ 12.85 บวก 7.15 เท่ากับ 20 นะครับ แล้วค่อยมาคูณกับ 1.2 ซึ่งก็เท่ากับ 24 เพราะนั้นข้อ 13 ตอบกอไก่ ข้อที่ 14 นะครับ เช่นเดียวกัน ทำในวงเล็บก่อนนะครับ ก็จะได้ว่าทำในวงเล็บ 37.5 ลบ 12.3 ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาหารกับ 3.5 ก็จะได้ 37.5 ลบ 12.3 เท่ากับ 25.2 นะครับ แล้วก็มาหาร 3.5 ซึ่งก็จะเท่ากับ 7.2 เพราะฉะนั้นตอบข้อขอไข่ นั่นเอง ข้อ 15 ข้อสุดท้ายนะครับ คุณยายมีข้าวสารอยู่ทั้งหมด 21.8 กิโลกรัมใช้ในการหุงข้าววันละ 1.5 กิโลกรัมเป็นเวลา 13 วัน คุณยายจะเหลือข้าวอยู่กี่กิโลกรัมนะครับ เราก็เอา 21.8 นะครับมาหาร ไม่ใช่นะครับ เราก็เอา 1.5 มาคูณจำนวนวันนะครับ วันละ 1.5 13 วันก็ 1.5 มาคูณ 13 ได้เท่าไหร่ก็เอาไปลบออกจาก 21.8 นะครับ ก็จะได้ดังนี้ หุงข้าว 1 วันใช้ 1.5 กิโลกรัม หุง 13 วันก็คูณด้วย 13 ก็จะเป็น 19.5 นะครับ มีข้าวอยู่ทั้งหมด 21.8 หุงไป 13 วันก็คือลบไป 19.5 ก็จะเหลืออยู่ 2.3 กิโลกรัม เพราะนั้นตอบข้อคอควายนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ กดติดตามนะครับ ทุกๆคลิปกดติดตามช่อง YouTube Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับ แล้วก็กดไลค์ทุกๆคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ